จ้ารถเก๋งเครื่องพันห้าเอาใจสาย Toyota Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว Entry ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์น้อยเพียงหลักหมื่นผ่อนหลักพันประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ เงินเดือน หมื่นสองพัน ก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้ ออกรถวันนี้นะคะ ดูคลิปนี้มารับส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้จะจัดรถเก๋งเข้าใหม่ เอาใจสาย Toyota Vios สีขาวสภาพสวย เลขไมล์เพียงหลักหมื่นจัดง่ายออกง่ายออกได้ทุกอาชีพใครสนใจในส่วนของ Toyota รถเก๋ง Vios คันนี้นะคะ มาจัดได้เลยเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดรอบคันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้กันเลยจ้า และนี่คือสภาพตัวรถที่แป๊บจะพามาชมวันนี้เป็นรถเก๋ง Vios ของเรานั่นเองนะคะ สีขาวสภาพสวยๆเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านหน้าของตัวรถคันนี้ได้ส่วนของตัวกระจังหน้าสีดำสวยๆนะ มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ อยู่จุดกลางของตัวรถเป็นโครเมียม ไฟหน้าใสกิ๊กไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ตัวนี้สภาพสวยเดิมไฟหน้าฮาโลเจนเป็นตัว หนึ่งจุดห้า entry ของเราสีตัวรถสีขาวเดิมโรงงานนะคะคันนี้เรียกได้ว่าใครสนใจกำลังมองหารถเก๋งเครื่องพันห้ามาชมรายละเอียดคลิปนี้กันแป๊บได้เลย เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัวล้อกันบ้าง ตัวนี้ได้ล้อเดิมนะคะ จากโรงงานสภาพสวยๆแป๊บจัดยางใหม่มาให้ทั้งสี่เส้นตัวยางเป็นยาง หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า เป็นขอบยาง สิบห้า นะ ได้ยางปีใหม่ดอกยางหนาร่องลึกสภาพสวยๆแบบนี้เลย ตัวรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไม่มีตัดต่อไม่มีกรอไม้ที่สำคัญไม่มีรถติดแก๊สนะคะ ตัวเจอเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการตรวจเช็คจากบริษัทที่ได้มาตรฐานจากชั้นนำจากต่างประเทศนะคะ ตัวนี้ตรวจเช็คมาของบริษัททีเชอร์มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการลูกค้าสามารถมั่นใจตรวจดูในเว็บไซต์รถโดนใจได้เลยนะคะ ว่ารถของเราผ่านการตรวจนะคะโครงสร้างตัวรถและในส่วนของตัวกระจกด้านหน้าก็จะเป็นกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ที่สำคัญตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างและกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ สำหรับเต้ามือจับของตัวรถก็จะเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถกระจกบานหน้าจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านในของตัวน้องคันนี้น้องเพิ่งเข้ามาเพิ่งสปามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆขัดสีเคลือบสีมาให้เป็นที่เรียบร้อยด้วย ที่สำคัญเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านข้างกันก่อนเลย ให้ดูถึงตัวแผ่นเพจกันก่อนเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าดูตัวรถต้องดูแผ่นเพจ ของตัวรถว่าเดิมๆไหมตัวนี้รหัสเครื่องยนต์ สอง เอ็น อาร์ เอฟ บี อี นะคะ ตัวนี้โมเดลปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวรถได้ปีใหม่อยู่เลยตัวนี้ ในส่วนของตัวน็อตต่างๆนะคะ นี่เลยสวยเดิมมาก ไม่มีรอยถอดรอยแกะหรือว่ารอยเปลี่ยนมานะคะ เดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันเลย ขออนุญาตแกะนะคะ อาจจะแข็งนิดนึงลูกค้า นี่เลยนะคะ แกะกันให้เห็นแบบชัดๆกันไปเลย รถของเราเน้นรถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ เม็ดอาร์คต่างๆก็ยังกลมสวยชัดนะคะ เรียงตัวกันสวยงามมากๆนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่เลยไล่เรียงกันไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของ รายละเอียดตรงแผงประตูกันต่อเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมมากๆนะคะ ตัวนี้ได้ฟิล์ม สาม เอ็ม ด้วยค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ฟิล์มใช้งานไม่ได้เราเปลี่ยนให้ใหม่ ตรงแผงประตูก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ ตัวนี้ทั้งแถบเลยลูกค้ากระจกปรับด้วยไฟฟ้าช่องใส่น้ำต่างๆ ใช้งานได้นะคะ ยังสวยเลยสภาพด้านข้างนะคะ ตัวรถเดิมๆ สันคมต่างๆ ด้านข้างก็โฉบเฉี่ยวสวยงาม ตามสไตล์ของ Toyota Vios กระจกทุกบานจากศูนย์ Toyota มาให้เลยนะคะ ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ แผงประตูด้านในก็เช่นเดียวกันนะ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือรอยชำรุด ตัวนี้ก็จะมีปุ่มล็อกเด็กมาให้ระบบ safety ระบบความปลอดภัยมีมาให้แบบครบครัน เดี๋ยวมาดูตัวน็อตกันต่อเลยลูกค้า ตัวนี้น็อตสวยเดิมนะคะ ด้านข้างต่างๆ ก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวแป๊บจะให้ชมรายละเอียดเม็ดอาร์กันต่อเลยด้านบนนะคะ ให้ดูทั้งสี่บานประตูกันเลยลูกค้า ดูคลิปน้องแป๊บจบก็สามารถประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถนะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกตัวล้อตัวยางต่างๆนะ ยางเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นได้ยางปีใหม่ดอกยางหนาร่องลึกพร้อมใช้งานกันไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวช่องเติมเชื้อเพลิงนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายของตัวรถ เดี๋ยวแป๊บให้ชมรายละเอียดด้านหลังของตัวน้องกันต่อเลยตัวนี้นะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้ปกติก่อนออกรถแป๊บมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการนะคะ มาให้ด้วยมากกว่า สามสิบ รายการตรวจเช็ครถก่อนลูกค้ารับรถมาให้นะคะ และที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะมาให้อีก สอง ตำแหน่งนะคะ ระบบ safety ระบบความปลอดภัยในการถอยหลัง ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มหรือใส่เพิ่มให้แล้วนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายฝั่งขวาก็ยังคงสวย โคมไฟหลังไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวมาเช่นเดียวกันนะคะ โลโก้นะคะเป็นโครเมียมสภาพสวยๆ อักษรโครเมียมนะคะ Vios ต่างๆ ก็มีมาให้ครบ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านในกันบ้างนะคะ เปิดมาที่ด้านในเลยค่ะ ห้องเก็บสัมภาระต่างๆ กว้างขวางโอโถงมากๆ ตัวนี้ก็จะมีไฟนะคะ ด้านหลังหนึ่งดวงมาให้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ กลมสวยตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยถอดรอยแกะรอยเปลี่ยนมา ตัวนี้ก็จะมีถาดรองด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันต่อเลย หลายชั้นมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีล้อสแปร์ยางอะไหล่มาให้พร้อมเลย แม่ไม้แม่แรงก็ยังอยู่ครบค่ะลูกค้า ซีลเดิมรถไม่มีน้ำท่วมหรือโดนชนมานะคะ สวยเดิมมาก เข้ามาชมรายละเอียดตัวรถที่ร้านก็ได้ หรือลูกค้าดูผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ประกอบการตัดสินใจได้เลย ตัวน็อตต่างๆนะคะ ตัวนี้แผงกันความร้อนก็มีมาให้ น็อตสวยเดิมนะคะ ฝากระโปรงด้านหลังเดิมๆมาก ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้สำหรับในส่วนของตัวกระจกด้านหลังก็จากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมนะคะ อีกฝั่งหนึ่งของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้ นี่เลย เดี๋ยวเข้าไปชมนะคะ เบ้ามือจับสีเดียวกับตัวรถกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้ทุกบานนะคะ ตัวนี้ มีปุ่มล็อกเด็กนะให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ตัวนี้ สวยๆ ฟิล์ม สาม เอ็ม กระจกปรับด้วยไฟฟ้า ตัวนี้ด้านในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ ให้รถดูสวยงาม เดินได้ด้วยสีส้มนะคะ ตัดกับสีดำให้รถดูทรงสวยลายกราฟิกนะคะ ดีไซน์เก๋ไก๋มากๆตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเข็มขัดนิรภัยมาให้ครบทุกตำแหน่งนะคะ ติดตั้งคาร์ซีทสำหรับเด็กอ่อนได้นะคะ ด้านหลังกว้างขวางนั่งได้สบายนะคะ ด้านบนทั้งสองฝั่ง หรือว่าฝั่งด้านหน้าก็จะมีที่จับด้านบนมาให้นะคะ ตรงนี้พื้นพรมต่างๆสะอาดสะอ้าน ด้านหลังตัวนี้ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำมาให้หนึ่งตำแหน่งด้วยนะคะ แล้วก็จะมี สภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตนะคะ ให้ชมในส่วนของตัวรายละเอียดเม็ดอาร์คกันต่อเลยค่ะพี่ๆ ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเดิมนะคะ นี่ไม่มีร่องรอยการโดนข้างมานะคะ สำหรับรายละเอียดตัวรถ ตัวน็อตต่างๆก็เช่นเดียวกันค่ะพี่ๆ สวยงามเดิมๆนะคะ สีเดิมมาก ขอฟังเสียงได้เลยนะคะ ตัวรถ อ่ะเดี๋ยวไปชมในส่วนของตัวฝั่งคนขับกันบ้าง ตัวนี้กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมรายละเอียดด้านในกันก่อนเลย ตัวนี้เปิดมานะคะ แผงประตูสภาพยังคงสวยเดิมนะคะ กระจกปรับด้วยไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับออโต้ฝั่งคนขับมีช่องวางแก้วน้ำตรงนี้นะคะ มาดูซอกด้านในกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้ในส่วนของตัวน็อตต่างๆก็ยังสวยเดิม ในส่วนของตัวสติกเกอร์ต่างๆมีมาให้ครบนะคะ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตแกะให้ดูอีกหนึ่งบานนะคะสำคัญมากๆ ในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างของตัวรถนะคะ นี่เลย เม็ดอาร์คต่างๆ กลมชัดสวยเดิมมาก ลูกค้าจ๋า ซอกด้านในประตูก็เช่นเดียวกันนะคะน็อตสวยเดิม ตัวนี้มาพร้อมกับตัวกุญแจรีโมทมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อนเลย ตัวนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะคะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ สามหมื่นเก้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น แอร์เย็นแล้วก็เพลงเพราะนะคะเครื่องเสียงต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกติมีช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบหูฟังมาให้ ฟังก์ชันต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวแอร์ก็ปรับระดับได้นะคะ แบบ manual ได้เลยตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวเกียร์ออโต้เป็นขั้นบันไดใช้งานได้ง่ายนะคะ มีเกียร์ด้านหน้ามาให้ฝ้าด้านบนต่างๆนะคะ ตัวไฟต่างๆ ก็ใช้งานได้ปกติ มีตัวม่านบังแดดมาให้ทั้งสองฝั่งนะคะ ด้านบนตัวฝ้าเพดานต่างๆ ก็ยังคงสภาพสวยงามมากๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเก๊ะด้านข้างมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ใส่ของได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องยนต์กันต่อเลย ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเปิดด้านหลังนะคะ แล้วก็มีช่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงของเรา แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตามแป๊บมาเลย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์พันห้าเครื่องยนต์เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า จัดได้หมดเลย เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ มาชมรายละเอียดห้องเครื่องคันนี้เป็นเครื่องยนต์ พันห้า Duo วี วี ที ไอ นะคะ ตัวนี้สภาพห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มคานหน้าเดิม สวยเดิมนะคะน็อตต่างๆ ไม่มีรอยขัดรอยแกะ หรือว่ารอยถอดรอยเปลี่ยนมาเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ก็ยังคงสภาพสวยแผงกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวยเดิม ตัวสติกเกอร์ต่างๆ ก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ มีตราปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะก่อนออกรถมีการตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ตรวจแบตเตอรี่ให้ลูกค้าจ๋ามั่นใจได้เลยนะคะน็อตทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาน็อตสวยเดิมไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ ใครที่สนใจตัวนี้เนี่ยแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Vios ที่แป๊บพามาชมวันนี้ทั้งภายนอกและภายใน ใครที่สนใจกำลังมองหารถเก๋งเครื่องพันห้าจัดคันนี้ได้เลย Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว Entry ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นผ่อนเพียงหลักพันผ่อนสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดจัดดอกเบี้ยสุดพิเศษให้เลยสำหรับลูกค้าที่มีประวัติอนุมัติไวภายใน ยี่สิบ นาทีกันเลยสนใจนะ ก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บมาได้เลย คันนี้จะราคาโปรโมชั่น สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกง่ายเงินเดือน หมื่นสองพัน ก็สามารถเป็นเจ้าเข้าเจ้าของได้ ใครสนใจรถเก๋ง Vios ตัวนี้ก็สามารถติดต่อน้องแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ หากชื่นชอบหรือสนใจก็สามารถติดต่อน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองสภาพสวยๆคิดถึงน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย